เออค่าน้ำชาเหรอ
ตั้งใจน้ำจ้า
น้องขึ้นค่าน้ำชาเหรอลูก ค่าน้ำชาไหมไอ้ ค่าน้ำชาค่าน้ำชาไอ้
อะไรนะน้องดัว
ฮะ
อะไรนะ
อะไรลูกฮะ
ก็ อะไรนะ
อะไรลูกอะไร อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวลุงมูไทยลุงมูไทยลุงมูไทยนะ อ๋อ
นั่นนั่นนั่น นั่นนั่นตะเบงเสียงแล้วนั่นเริ่มแล้ว
มาหลังนี้หลังนี้มาหลังนี้เลย เอาดัง
อ๋อหนูก็ใจอ่ะหนูก็
ไม่พูดดีพูดดีพูดดี กล้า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 พูดดีพูดดี ฮะ ท่านอ๋อเดี๋ยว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 ลุงมูได้ไง ตรงตรง ไม่ไม่เดี๋ยวลุงมูหมดแล้วหมดแล้วยืนกันอยู่นั่นเดี๋ยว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 ลุงมูได้ไงเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ปัดตรงนะปัดตรงนะเดี๋ยวน้ำท่วมไม่ไหมอืมเออเรื่องอ่ะเรื่องอ่ะ
นี่ดอกฟ้านะตรงนั้นนะพี่
นู่นขวาขวาฟ้าขวาขวาลงขวาลงนี่นะ นั่งนั่งดีๆไหมนั่งดีๆนี่ใต้กับลุงอุ้ย ใต้กับลุงใต้กับลุง นู่นไปยืนนู่นไปยืนนู่นไปเร็วไปยืนนู่นไป ไปยืนนู่นไปเร็ว เดี๋ยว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 ลุงมูนี่ไงนี่ เดี๋ยวลุงมูท้ายถึงลุงมูให้ปีเก็บเลยเดี๋ยวนะ โอ้ขั้นลาวขั้นลาวข้างลาววะ
มามูใจลูก
ค่ะลุงมูท้ายลูกไว้ไว้ปีเก็บดูนะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ดูกันนะ
ใช่น้องขึ้นดูกันลูกนะ
กันนั่นจัง
อะไรลูกอะไร เอาตุ้งน้ำชาเลยข้าน้ำชาเลยข้าน้ำชาเอาข้าน้ำชา ข้าน้ำชาเลย ข้าน้ำชาเลยข้าน้ำชา เนี่ยอุ้งดิ กากากาพูดดีๆพูดดีๆพูดดีๆเน้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว ได้เลยได้เลยได้เลย